สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2565 ครับ วันวิสาขบูชานะครับทุกท่านครับ เช้าวันนี้นะครับผมมีข่าวสารมาตรการนะครับมาพูดคุยนะครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ อาจจะไม่ได้มีข่าวใหม่เพิ่มเติมนะครับ วันนี้ถือว่า มาทบทวนนะครับข่าวสารต่างๆ อีกครั้งหนึ่งถ้าหากท่านใดต้องการจะชมเฉพาะข่าวใหม่วันนี้อาจจะยังไม่มีนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากจะรับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละประเด็นเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับก็ยังมีท่านผู้ติดตามสอบถามเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึง การที่ก่อนหน้านี้มีมติครม.ออกมานะครับ เกี่ยวกับการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับ อันนี้ผมกำลังพูดถึงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ไม่เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการนะครับ ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้น ได้รับทุกคนอยู่แล้วนะครับ ที่อายุเกิน 60 นะครับ ตาม ขั้นของอายุนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ อายุ 60 ได้ 600 70 700 80 800 90 ขึ้นไปได้ 1,000 บาทนะครับ ก็รับในอัตรานี้กันมาตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อช่วงปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับครม.มีการอนุมัติ ปรับเพิ่มนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับชั่วคราว 6 เดือน ซึ่ง 6 เดือนนั้นเริ่มตั้งแต่เดือนเมษานะครับไปจนถึงเดือนกันยานะครับ ซึ่งการปรับเพิ่มนั้นจะปรับเพิ่มในอัตราดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ที่ได้ 600 บาทจะบวก 100 เป็น 700 นะครับ ผู้ที่ได้ 700 บาทก็บวก 150 เป็น 850 นะครับ ผู้ที่ได้ 800 บวก 200 เป็น 1,000 นะครับสำหรับผู้ที่ได้ 1,000 ก็บวก 250 เป็น 1,250 บาทนะครับ อัตรานี้ครม.อนุมัติแล้วและให้มีผลตั้งแต่เมษาถึงกันยานะครับ ซึ่งถ้าหากท่านใดติดตามข่าวสารตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มติครม.ออกมานั้น ก็ต้องขอทำความเข้าใจนะครับ ผมเคยแจ้งไปแล้วว่าครม.มีมติอนุมัติอะไรออกมาก็ตาม อาจจะยังไม่ได้มีผลทันที ส่วนใหญ่จะยังไม่มีผล แม้จะบอกว่าให้มีผลตั้งแต่เมษาแต่ในเรื่องของขั้นตอนงบประมาณการเบิกจ่ายนั้น ก็อาจจะมีความล่าช้าไปได้นะครับ ฉะนั้นถ้าหากว่าจ่ายไม่ทันงวดในเดือนนั้นๆ ในระบบราชการนั้นเราจะเรียกว่าจะต้องมีการจ่ายตกเบิกย้อนหลังนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะคุ้นเคยเข้าใจดีนะครับ ก็คือจะต้องมาชดเชยส่วนต่างกันในเดือนต่อๆไปนะครับ ย้อนหลังตั้งแต่เดือนที่มีผล ฉะนั้นแล้วเมื่อเข้าสู่วันที่ 10 พฤษภาที่ผ่านมา หลายท่านก็คาดหวังว่า คิดว่าจะได้อัตราใหม่เลย แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ยังเป็นอัตราเดิมอยู่ ก็คือยังเป็น 600 700 800 นะครับ แล้วก็ 1,000 อยู่นะครับ ยังไม่ได้ส่วนที่บวกเพิ่ม ก็ทำให้หลายๆท่านตั้งข้อสงสัยแล้วก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่า ไม่มีแล้วหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วก็ต้องขอแจ้งนะครับเหมือนที่ผมแจ้งมาตลอดว่า อัตรานี้นะครับที่บวกเพิ่ม6เดือนนั้นได้แน่นอนนะครับทุกท่านลองสังเกตดูให้ดีนะครับครม.อนุมัติช่วงปลายเดือนเมษาซึ่งวันที่อนุมัตินั้นมันก็เลยวันจ่ายของงวดเมษาไปแล้วเพราะว่าเบี้ยผู้สูงอายุนั้นจ่ายโดยพื้นฐานคือทุกวันที่10ของทุกเดือนเข้าบัญชีแต่ถ้าหากว่าวันที่10ของเดือนไหนตรงวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะเลื่อนไปจ่ายเร็วขึ้นเป็นวันทำการ ก่อนที่จะถึงวันหยุดนะครับก็จะเป็นพื้นฐานแบบนี้ครม.อนุมัติปลายเมษาแต่ให้มีผลตั้งแต่เมษาก็แปลว่าอย่างน้อยที่สุดเดือนแรกก็จ่ายไม่ทันอยู่แล้วก็ต้องมีการจ่ายส่วนต่างย้อนหลัง ส่วนต่างก็คือว่าส่วนที่บวกเพิ่มเข้ามานะครับในเดือนเมษา นะครับควรจะได้อัตราใหม่แต่เมษาก็ได้อัตราเดิมไปตั้งแต่แรกนะครับก็ต้องมีส่วนต่างที่ติดไว้ที่จะต้องมาจ่ายชดเชยกันทีหลัง พอถึง10พฤษภาก็ยังเป็นอัตราเก่าอยู่ก็คืองบประมาณยังอนุมัติไม่ทันในส่วนที่บวกเพิ่ม ฉะนั้นแล้วก็ติดไว้2เดือนแล้วครับเมษาพฤษภาที่เป็นส่วนต่าง ฉะนั้นแล้ว หลังจากนั้นนะครับก็ต้องขอแจ้งว่าทางกรมบัญชีกลางก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับแล้วก็แจ้ง ถึงการจ่าย ส่วนต่างดังกล่าวนะครับว่า มีการจ่ายแน่นอนนะครับแต่ ในระหว่างนี้อยู่ในช่วงของการจัดทำการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับซึ่งก็จะล่าช้าไปบ้าง ฉะนั้น หน่วยงานที่ออกมา ดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการนั้นนะครับก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับก็คือกรมบัญชีกลางว่า ได้แน่นอนนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการจัดทำคำของงบประมาณการเบิกจ่ายงบประมาณฉะนั้นก็ต้องขอแจ้งสำหรับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับถึงการปรับเบี้ยผู้สูงอายุใหม่นะครับว่า เมษาพฤษภานะครับเป็นอัตราเก่าแต่จริงๆแล้วต้องมีผลตั้งแต่เมษาก็แปลว่าตอนนี้ก็ติดค้างส่วนต่างกันไว้นะครับขั้นต่ำก็คือ100บาทที่บวกเพิ่มใช่ไหมครับไปจนถึง250บาท ส่วนต่างนั้น ก็จะติดค้างไว้ไปจนกว่าเมื่อใดก็ตามที่งบประมาณส่วนนี้อนุมัติออกมานะครับก็จะไปจ่ายในอัตราใหม่ในเดือนต่อๆไปแล้วก็บวกที่เป็นตกเบิกนะครับส่วนต่างย้อนหลังอีกตามจำนวนเดือน ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่างบประมาณในระหว่างนี้อนุมัติทันก่อนที่จะถึงวันที่10มิถุนายนก็คืองวดเดือนหน้านะครับที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้าหากว่าอนุมัติทันก็แปลว่า10มิถุนายนนะครับซึ่งถ้าหากว่าวันที่10ตรงวันหยุดก็เลื่อนลงมานะครับเป็นวันที่9วันที่8นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าตรงวันหยุดหรือเปล่า แต่ที่แน่ถ้าหากว่าช่วงนี้อนุมัติทันก็แปลว่า เดือนมิถุนาได้รับในอัตราใหม่เลยก็คือที่บวกเพิ่ม บวกกับตกเบิกย้อนหลังอีก2เดือนก็คือของเมษาพฤษภานะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แต่ที่ผมแจ้งนี้ไม่ได้หมายความว่าแปลว่ามิถุนาจะได้รับอัตราใหม่แล้วมันอาจจะช้าไปอีกก็ได้อันนี้ไม่มีใครทราบเพราะยังไม่ได้มีการแจ้งกำหนดการออกมาเดี๋ยวถ้ามีการแจ้งกำหนดการว่าอัตราใหม่มีผลเมื่อไหร่ก็จะ ก็จะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่นี่คือการยกตัวอย่างสมมุติอีกว่า มิถุนาไม่ทันนะครับก็ไปรับ กรกฎานะครับก็ตกเบิก3เดือนนะครับก็คือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎารับอัตราใหม่บวกกับตกเบิกย้อนหลัง3เดือนก็จะทบกันไปเรื่อยๆแบบนี้นี่คือระบบราชการก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องอธิบายทำความเข้าใจฉะนั้นแล้ว เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับก็ต้องขอยืนยันว่ามติครม.ออกมาแล้วนะครับหน่วยงานที่ ทำหน้าที่ในการเบิกจ่ายก็แจ้งออกมาแล้วว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการและจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะจ่ายย้อนหลังเมื่อไหร่นะครับซึ่งไม่แน่เผลอๆนะครับการจ่ายย้อนหลังอาจจะไม่จำเป็นต้องไปบวกเพิ่มในช่วงของงวดปกติก็ได้อาจจะมีวันพิเศษ ที่จะจ่ายเงินเข้าบัญชีเลยก็ได้ถ้าหากว่าเวลามันล่วงเลยออกไปนะครับก็เดี๋ยวมารอ ฟังกำหนดการอีกครั้งหนึ่งว่าจะจ่ายเมื่อไหร่แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องขอแจ้งนะครับให้ทุกท่านเข้าใจตรงกันว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่จะต้องได้รับเงินเข้าบัญชีนั้น ได้รับอนุมัติให้เพิ่มนะครับ6เดือนคือเมษาถึงกันยา65แล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนของส่วนเพิ่มนะครับฉะนั้นก็จะต้องมีการจ่ายตกเบิกย้อนหลังนะครับเงินเข้าเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เรื่องแรกที่จะแจ้งในวันนี้นะครับ สำหรับเรื่อง ที่2นะครับที่อยากจะแจ้งเพิ่มเติมนะครับก็คือว่าเมื่อวานนี้ผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเงินที่จะเข้าในบัตรสวัสดิการไปแล้วนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการคงได้รับทราบกันไปแล้วนะครับจริงๆก็เป็นวันที่ตามปกตินะครับของทุกๆเดือนอยู่แล้วคือทุกวันที่1นะครับก็จะเป็นเงินธงฟ้านะครับ200 300นะครับ แล้วก็เงินค่าแก๊สนะครับซึ่งก็อย่างที่แจ้งไปค่าแก๊สนั้นต้องเฉพาะกับร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการร้านธงฟ้าก็ดึงเงินส่วนนี้ไม่ได้นะครับเงินค่าเดินทางก็ต้องไปเอาบัตรสวัสดิการไปยื่นที่จุดจำหน่ายตั๋วเท่านั้นนะครับก็ รถทัวร์ต่างจังหวัด500รถไฟต่างจังหวัด500ใครอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลเคยแจ้งที่อยู่ไว้ในกรุงเทพปริมณฑลก็มีรถเมล์รถไฟฟ้าอีก500นี่คือทุกวันที่1นะครับทุกวันที่15เฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการและสูงอายุนะครับอันนี้จะเฉพาะผู้ที่มีบัตรสวัสดิการและสูงอายุก็จะมีเงินตกเบิกนะครับจริงๆเงินตกเบิกเข้าตั้งแต่23 เมษายนแล้วนะครับ50 บาท100 บาทที่เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ย้อนหลัง5เดือนนะครับ เดือนพฤษภาก็จะเป็น50 บาท100 บาทตามปกตินะครับเงินนี้เป็นเงิน e-money กดได้สะสมได้นะครับไม่ตัดยอดไปไหนนะครับนี่คือทุกวันที่15นะครับทุกวันที่18ก็เป็นค่าน้ำค่าไฟอย่างที่เคยแจ้งไปต้องมีบัตรสวัสดิการและไปลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาและค่าน้ำค่าไฟไม่เกินที่กำหนดนะครับแล้วก็ไปจ่ายเองก่อนนะครับแล้วก็ได้รับเงินค่าไฟตามที่จ่ายจริงค่าน้ำ100 บาทแรกนะครับเข้าบัตรสวัสดิการเป็นเงิน e-money เป็นเงินสดกดได้ทุกวันที่18แล้วก็ทุกวันที่22นะครับก็สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการก็ได้เงินเข้ามาในบัตรสวัสดิการอีก200 บาทนะครับ3เงินหลังนี้นะครับที่เข้าบัตรสวัสดิการวันที่15นะครับค่าน้ำค่าไฟวันที่ ขออภัยครับค่าวันที่15นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการ วันที่18ค่าน้ำค่าไฟวันที่22สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการ3อันหลังนี้เป็นเงินสดกดได้นะครับสะสมได้ด้วยนะครับร้านค้าบางร้านถ้าหากว่ารู้วิธีดึงเงินที่เป็นเงินสดกดได้นี้ไปชำระค่าสินค้าก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกร้านที่จะทำได้นะครับที่จะเข้าใจวิธีนี้นะครับ ก็สรุปก็คือบัตรสวัสดิการนะครับทุกวันที่1 15 18 22ของทุกเดือนเงินเข้าบัตรสวัสดิการตามปกติอยู่แล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้รับไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกเดือนนะครับเดือนหน้าก็ได้รับตามปกติมิถุนากรกฎาสิงหาไปถึงอย่างน้อยประมาณเดือนกันยานะครับประมาณสิงหากันยาก็จะมีขณะเดียวกันก็จะมีการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการปี65ด้วยก็เคยแจ้งไปแล้วว่าคนเก่าคนใหม่ก็ต้องไปลงหมดนะครับแล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ตัดสินแล้วว่าใครได้บัตรรุ่นใหม่ก็เปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนหมดเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการก็ใช้ไม่ได้อีกต่อไปเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือที่ผมแจ้งมาโดยตลอดนะครับ แต่วันนี้นะครับก็อยากจะแจ้งสำหรับกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการบ้าง ในช่วงนี้นะครับกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการจะมีมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับก็เริ่มต้นกันที่ ก็ต้องขอแจ้งก่อนนะครับว่ากลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการนั้นการช่วยเหลือจะไม่ใช่เป็นลักษณะที่ช่วยทุกคนก็จะเป็นลักษณะเฉพาะกลุ่มไปนะครับไล่กันทีละกลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือผู้ประกันตนประกันสังคมอันนี้ทุกมาตราเลยทั้งม33 39 40ม33เริ่มพฤษภานี้แล้วครับลดเงินสมทบจาก 5% เหลือ 1% นับไป3เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคม39เช่นเดียวกันครับลดเงินสมทบจาก 9% เหลือ 1.9% คือจาก400กว่าบาทก็เหลือแค่91บาทก็เริ่มแล้วในเดือนพฤษภานี้พฤษภามิถุนากรกฎาคม3เดือนนะครับม40นะครับก็ ทั้ง3ทางเลือกนะครับจาก70บาทเหลือ42บาทจาก100เหลือ60บาทจาก300เหลือ180บาทนะครับทั้ง3ทางเลือกก็ลดเงินสมทบมีผลแล้วเช่นเดียวกันก็คือจริงๆมีผลย้อนหลังไปตั้งแต่กุมภาด้วยซ้ำไปแต่กุมภามีนาเมษาเราจ่ายในอัตราปกติไปต้องรับคืนส่วนพฤษภามิถุนากรกฎามีผลแล้วทุกท่านไปจ่ายก็เป็นอัตราส่วนลดแล้วนะครับส่วนเงินที่จ่ายเกินไปนะครับสามารถรับคืนได้นะครับมี2ช่องทางคือ walk in เข้าไปที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศนะครับก็ท่านผู้ติดตามก็ได้กรุณาแจ้งมาว่าได้รับเงินเลยนะครับที่สำนักงานนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่สะดวกก็ใช้วิธีทางไปรษณีย์แต่ต้องมีแบบฟอร์มในมือก่อนแบบฟอร์มนี้ไปรับที่ประกันสังคมก็ได้ หรือจะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ประกันสังคมก็ได้กรอกแบบฟอร์มนะครับแล้วก็แนบหลักฐานนะครับ หลักฐานนั้นเป็นหลักฐานการจ่ายนะครับเงินสมทบนะครับม40ตั้งแต่กุมภามีนาเมษาแล้วก็แนบบัญชีธนาคารซึ่งธนาคารนั้นก็ทราบมาว่าก็ยังได้แค่4ธนาคารเท่านั้นคือกรุงไทยธกส.ออมสินกรุงศรีนะครับ กรอกให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งไปที่ประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศทางไปรษณีย์แล้วก็รอรับเงินเข้าบัญชีนะครับท่านใดที่สงสัยวิธีการรับเงินก็โทร 1506 สอบถามก่อนได้นะครับนี่คือม.40 นะครับก็คือ จริงๆมีผล 6 เดือนแต่ว่าจ่ายปกติไป 3 เดือนแล้วแล้วมาลดย้อนหลังก็ต้องไปรับส่วนต่างคืนแล้วก็อีก 3 เดือนหลังจากนี้ก็จ่ายในอัตราส่วนลดสรุปคือนี่คือมาตรการช่วยเหลือในช่วงนี้สำหรับกลุ่มที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการคือไม่มีบัตรสวัสดิการนะครับแต่ถ้าหากว่าอยู่ใน ประกันสังคมทั้ง3มาตราก็มีการช่วยเหลือในการลดเงินสมทบประกันสังคมให้นะครับ กลุ่มที่2นะครับก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับก็ถ้าหากว่าใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยก็ลดค่า FT ให้นะครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มของ ผู้ประกอบอาชีพวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเข้าร่วมโครงการวินเซฟนะครับก็คือ ใช้แอปเป๋าตังนะครับไปเติมน้ำมันกับปั๊มน้ำมันเฉพาะที่ร่วมโครงการเท่านั้นแล้วก็จะได้ภาครัฐออกให้ค่าน้ำมันครึ่งหนึ่งทุกๆครั้งที่เติมนะครับออกให้ครึ่งหนึ่งวันละไม่เกิน50บาทเดือนละไม่เกิน250บาทเป็นระยะเวลา3เดือนก็คือ พฤษภามิถุนากรกฎานะครับนี่คือมาตรการที่กำลังมีช่วยเหลืออยู่นะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการคือไม่มีบัตรสวัสดิการก็ได้นะครับ อีกมาตรการหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือคนละครึ่งเฟส5นะครับก็เคยแจ้งอัปเดต ความคืบหน้าล่าสุดไปแล้วเป็นข่าวดีตรงที่ว่า จากเดิมที่กระทรวงการคลังเคยแจ้งว่าคนละครึ่งอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่า เห็นว่ามีความจำเป็นนั้นอาจจะไม่มากตรงที่ว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นในมุมมองของกระทรวงการคลังแล้วก็ ควรที่จะไปทำมาตรการส่งเสริมการจ้างงานการสร้างอาชีพมากกว่านะครับแต่ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงหลังจากการประชุมสบสที่ผ่านมาว่าก็กำลังพิจารณาคนละครึ่งอยู่นะครับท้ายที่สุด ข่าวล่าสุดก็คือว่าปลัดกระทรวงการคลังแจ้งแล้วว่าอยู่ระหว่างการเตรียมการคนละครึ่งเฟส5อยู่ในระหว่างของการรวบรวมงบประมาณอยู่ที่จะสนองนโยบายของท่านนายกนะครับก็กลายเป็นว่าตอนนี้คนละครึ่งเฟส5ก็แค่รอความชัดเจนคาดว่า จริงๆหลังจากวันนี้ไปนะครับก็กระทรวงการคลังเคยแจ้งว่าหลังวันที่15พฤษภาคมจะมีความชัดเจนมากขึ้นเนื่องจากว่าตัวเลขเกี่ยวกับงบประมาณก็จะชัดเจนมากขึ้นเดี๋ยวคาดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีความเคลื่อนไหวสำคัญเดี๋ยวจะนำมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือมาตรการที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะผู้มีบัตรสวัสดิการนะครับก็คือจะอยู่ในช่วงนี้นะครับก็คือคนละครึ่งเฟส5ที่กำลังรอความชัดเจนนะครับ ส่วนของการเราเที่ยวด้วยกันตอนนี้สิทธิ์หมดแล้วในเฟสปัจจุบันนะครับเดิมสิ้นสุดพฤษภาครม.มีมติต่อขยายเวลาไปอีก ถึงเดือนกันยายนเลยแล้วก็ เพิ่มสิทธิ์อีก2ล้านสิทธิ์นะครับ2ล้านที่พักหรือ2ล้านคืน ซึ่งตอนนี้ทุกท่านอย่าเพิ่ง เข้าใจผิดว่ามันเริ่มแล้วจริงๆ2ล้านสิทธิ์นี้ที่จะเพิ่มใหม่นี้ยังไม่ได้เพิ่มนะครับทางกรุงไทยแจ้งว่าขอปรับระบบก่อนเดี๋ยวถ้าหากว่ามีการนำเอา2ล้านสิทธิ์เข้ามาในระบบเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการใช้สิทธิ์เดิมอยู่นะครับก็คือสิ้นสุดพฤษภานะครับจำนวนสิทธิ์ที่จองไปก็ท่องเที่ยวได้ถึงพฤษภานะครับหลังจากนี้ไปถ้าหากว่ามีการแจ้งกำหนดการการนำเอาสิทธิ์นะครับไป ใส่ในระบบเมื่อไหร่ให้จองห้องพักกันเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนี่คือมาตรการทั้งหมดที่ กำลังมีในช่วงนี้นะครับที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเฉพาะบัตรสวัสดิการนะครับและนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากทุกท่านในช่วงนี้หลังจากนี้ไปนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์หน้านะครับถ้ามีข่าวสารมาตรการความเคลื่อนไหวอะไรสำคัญเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ